สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ในเกมฟอร์ดอะไรนะ ฟอร์ด งั้นทุกคนน่าจะรู้กันแล้ว หนูพยายาม ต้องวิ่งไหม หนีไหม เออ ไม่หนี กระโดดยังไงก่อน กระโดด เตะไป จิตวิญญาณ จิตวิญญาณ ด่วน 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 มันเห็นหนู จะตายแน่ ฉันตายแน่ ฉันตายแน่ ไม่ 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 ให้ตายเถอะ หนูแค่ไปอยากเป็นเด็กใหม่ หนูแค่อยากเป็นเด็กใหม่อยู่ ไม่นะ คือเขา สแก คูลอช ถ้าทุกคนอยากให้หนูเป็นใคร ก็อย่าลืม น่าจะ ดูในกระเป๋าดิ ฉันไม่มีอะไร ก็ไม่เอาดีกว่า อันนี้มันแบบ มันเป็น หนูรู้สึกเหมือนตัวเองเปิดกว่า หนูขอกลับไปเป็น หนูอยากจะลองเป็น ขอค่าประสบการณ์ก่อน ถ้าเต้นอ่ะ หนูจะซื้ออันนี้ดีกว่า ฮอทดอก แต่ทำไมเพลงมันดูมันแปลกๆ อ่ะ หนูรู้สึกมันจะปวดหูมาก หนูขอกรุณาทำอะไรบางอย่าง เดี๋ยวเกมนี้มีปิดค่าเสียงไหม โอเคตัว เออ เพราะทำไมตัวละครหนูต้องแบบ พอ ทำไมอะไรมันมากตัวหนู บอกตามตรงนี้ครั้งแรกของหนูที่หนูเล่นนะ ช่างเถอะ หนูไม่สนใจว่ามันจะชนะหรือแพ้ สนใจว่าเกมนี้มันเล่นยังไง นั่นคืออะไรอ่ะ หนูกดอะไรหนูกดอะไรไป โอเคยกเลิกยกเลิก ฉันต้องแกะผมเอื้อ
Men, stand your ground.
คือหนูต้องทำอะไรบ้างจ๊ะ คือจะเก็บ
Quit it.
ไม่คือ เออคือ เออเหมือน ครั้งแรกฉันด้วย อืม เอา ก่อนที่เขาจะมา หนูต้องรีบทำ ไม่ ฉันรู้สึก ขอร้องละนี่ครั้งแรกของฉัน เข้ามา อ้าพระเจ้า โอ้ย Thank you จ้าลาย ดูที่ว่ามีใครมา นี่ เจอไอ้นี่ เข้าไปไหม เข้าไปไหม
It's complimentary.
ดื่มเลย ดื่ม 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 มัน
Where are they?
ไม่อยากตายเหมือนคราวที่แล้วอะ ในรอบสุดท้ายแล้วหนูจะรออะ คือหนูกลัวหนักมากเลยนะ ทุกคนก็รู้ว่าหนูครั้งแรกของหนู เครื่องปั่นไฟอันอื่นหายไปไหนกันหมดอะ ก็ดูคนแรกก่อน โอเค วิ่งต่อได้เร็วแล้ว สวัสดีจ้า เดี๋ยวขอซื้อบัตรหน่อย มันก็เก็บแรงเอาไว้อะ คุณผู้ชม
Splendid. Report back to me. Courtesy from our family. Get
Yes! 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 หนูดูสิ แพงอะ แต่ครั้งแรกหนูเลยอะ ด้วยจ้า ฆาตกรรอบนี้คือนักฆ่า โอ้ ออกมาอย่างเท่ระเบิด แต่หนูไม่เห็นหน้าเขา เสียดายจัง ไม่นะ ไอ้นี่ที่เห็นหนูได้อีกแล้ว หนูต้องไปไหนสักที่นะ ทำไงดี แต่ตอนนี้ต้องไปหาไป มันดัง มันดังเพราะอะไร นั่นเขาเจอหนู เขาเจอหนู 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 งานเข้าแล้ว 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 ฉันงานเข้า ฉันงานเข้า หนูตาย แต่หนูโดนเก็บตังค์ ชื่อฉันนี่นะ ฉันเป็นนักฆ่า ชุดกล่องพยาบาลนิดๆ คือหนูก็ไม่รู้นะเนี่ย หนูเจอใครตรงนี้เนี่ย หนูจะฟันหมดเลยนะ คนอื่นหายไปไหนกันหมดอะ สวัสดีจ้า อุ้ย ถือไม่ตกเอ้ย อุ้ย โอ้ อีนี่ก็ฟันไม่โดน ทำไมมันฟันไม่โดน เอ้ย เดี๋ยว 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 โอ้ย เอา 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 ซีมิต้าหนูหมด เออ ฟันที่ศีรษะ โอ้ ใช้ลูกนี้ได้ไหม อ้าย ตายแน่ฉัน ฉันเป็นแค่เด็กใหม่ ที่ฉันให้โอกาสฉันหน่อยไม่ได้เหรอ ตายเถอะเนี่ย มันจะวิ่งไปทางไหน โอ้โห หนูคงไม่ได้ทำอะไรแล้วล่ะ หนูคงวิ่ง วิ่งชีวิต ขาดใจมากตั้งสติก่อน คือหนูจะย่องไปตรงนั้น โอเค ถ้าหนูพร้อมเมื่อไหร่หนูก็ไป มันไม่ให้หนูเข้า หนูเข้าเนี้ย มัน ไม่ให้
ฟันก่อน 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 ฟันก่อน
โอ้ย ไม่ซ่อมแน่ หนูไม่ได้ซ่อม บอกแล้วว่าหนูไม่ได้ซ่อม มันจะเข้ามาก็มา อย่างน้อยหนูก็ จะลองเป็น A007 N ดู เออ น่ากลัวใจ What the fuck? What the fuck? โอเค ไม่เอา โอ้ย มึง ทำไงดี ที่เราผมจะไม่มีอะไรแล้ว อันนี้มายังไง ไอ้ เอ๊ะ เอ๊ะ What the เพิ่งเห็น ตายไปไหนก็จะรอดไหมเนี่ย ห้าอันสินะ คือ น่ากลัว มันเป็นไงกันเนี่ย ต้องไปช่วยทำหากินนะ ได้ ไปฆ่าไอ้ดูด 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 ไปฆ่าไอ้นี่มันคืออะไร ไหนเปอร์ เห็นเนี่ย เห็นนี่ก็บ้าแล้ว โอ้ หนูเอารถมีชีส รอแป๊บนะทุกคน